สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะคะ พบกับเราออน ออนซีวีวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Seven Knights กัน Seven Knights นี่คือภาคสองแล้วโอ้เปิดให้บริการในสโตร์ไทยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่ะเปิดวันนี้เป็นวันแรกนี่นะ เอาละเราเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันดีกว่านะคะ แตะหน้าจอเลย โอ้ เบื้องต้นสำหรับข้อมูลเกมนี้ก็คือเป็นเกม RPG นั่นเอง นี่ เราจะต้องรวบรวมเหล่าอัศวินนะคะ เพื่อที่จะไปต่อสู้อ๋อเริ่มต้นมาเขาจะให้อัศวินเรามาหนึ่งคนก็คือคนนี้ นี่คือเรนนะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ย นี่ก็จะมีอีกเยอะแยะนะคะ อีกหลายระดับเลย อันนี้เราจะต้องไปตามหาในเกมสำหรับตัวสีขอบแดงๆนี่นะคะ เราก็จะหาได้จากการสุ่มนะคะ ร้านค้าใบเรียกอัศวินนั่นเอง โอ้ มีตัวละครเยอะแยะ วิภาพเป็นแบบสามมิติ สวยๆทุกตัวเลย เราก็จะจิ้มแต่เฉพาะตัวสาวๆน่ารักน่ารักเท่านั้น ตามเคย <laughs> โอ้ยคนนี้เท่ ต่อไปล่ะ โอ้ คารินนะคะ ก็จะมีหลายระดับสีแดงเนี่ยจะเป็นหายากสุดนะคะ รองลงมาก็จะเป็นสี สีฟ้านี่ อืม แล้วก็จะมีไล่ระดับลงไปสีฟ้าอันนี้ขอบหนา อันนี้เป็นสีฟ้าขอบเล็กลงหน่อย <laughs> สำหรับบางบางตัวนะคะเพื่อนๆ อย่างตัวเนี้ยจะได้รับจากการเอ่อจ่ายเงินครั้งแรกก็คือการเติมเงินครั้งแรกเนี่ยเราจะได้รับตัวนี้ไปเลยนะคะโคเซตอุ๊ยน่ารักด้วย ตัวนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้นะ ต้องเข้าไปดูรายละเอียดในเกมกันอีกทีคือ แต่ละตัวเนี่ยจะมีคุณลักษณะเด่นลักษณะเฉพาะแตกต่างกันนะคะ อาจจะเป็นตัว heal ตัว tank ตัว support หรือตัวโจมตีนะคะ แล้วก็จะมีหลากหลายวิธีการที่จะได้รับมาบางตัวเนี่ยก็ได้รับจาก quest ส่วนมากนะ ถ้าเป็นตัวขอบสีขาวนะคะ จะได้รับจาก quest นั่นเอง เอาล่ะ เราเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันเลยดีกว่า ไป เริ่มเกมกันเลยอ๋อ Seven Knights สอง นะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นเรื่องราวหลังจากที่ ยี่สิบ ปีผ่านไปจาก Seven Knights ภาคแรกที่เพื่อนๆ หลายๆคนอาจจะเคยเล่นกันมาก่อนหน้านี้แล้ว นี่ มีเนื้อเรื่องบอกถ้าเกิดใครยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะคะ
The ritual is nearly complete.
อ่าภาพสวย
The god of destruction will soon be resurrected.
เสียง ดี นี่
I do not have a choice.
ถ้าเกิดเราไม่อ่าน เนื้อเรื่องจนจบเนี่ย
Karen must die.
เวลาเรากด skip เนี่ย ก็จะมีเนื้อเรื่องแบบย่อๆนะคะ ให้เราดูด้วย เจอกับอะไรบ้างนะ มาแล้ว Seven Knights โอ้โห ภาพกริบมากเพื่อนๆ
<laughs> So this is the village?
คนนี้คือเรนนะคะ นี่สามารถใช้ปุ่มควบคุมเพื่อเคลื่อนที่ได้ ด้วย
I wonder where the destruction stone is.
โอ้ยจริงๆมันก็เป็นเหมือนกับเกม MMORPG เลยเนาะ เราได้เจอกับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยบ้างด้วยไหมเนี่ย เดี๋ยวหาก่อน อ่า อันนี้จะเป็น เท่าที่เห็นนี้น่าจะเป็นแค่เจอตอนต้นนี่เฉพาะ เอ็น พี ซี นะคะ หรืออาจจะเป็นช่วง tutorial อยู่ก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะเดินตาม quest ไปเรื่อยๆ โอ้ ผู้คนในเมืองนี้เยอะแยะมากเลย เราต้องสำรวจหมู่บ้านเพื่อหาเบาะแสอะไรบางอย่างก่อน โอ้ ภาพสวยจริงๆ สำหรับเนื้อที่ที่เราจะใช้ในการติดตั้งเกมนี้นะคะ เพื่อนๆมีอย่างน้อยสักประมาณ หก กิก อ่า เพราะว่าในช่วงต้นเนี่ยเนื้อที่ของเกมเนี่ยจะประมาณ ห้า กิกกว่าๆ แต่ว่าก็เผื่อไว้สัก เจ็ด กิกเลยก็ได้ เพราะว่าแน่นอนว่าเดี๋ยวสักพักเนี่ย จะต้องมีอัปเดตแน่นอนอยู่แล้วนะ
I know I'm going to get scolded, so I'm going to enjoy every moment.
คะ นี่เลย
If you go back now, all you'll get is a slap on the wrist.
ตัวละครที่ เรามีนะคะ ก็จะสามารถเข้าทีมได้ทั้งหมด
No!
สี่ ตัวแบบนี้เลย ก็จะเดินกันไปเป็นแก๊งนะคะ แล้วเราสามารถสลับตัวในการต่อสู้ได้ เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนนะว่าเขาสลับตัวยังไงเล่นกันยังไง สำรวจหมู่บ้านกับพวกพ้อง ไปเลย ในทีมของเราตอนนี้มีนักแสวงโชค อุ๊ย พี่ม้าวิ่งผ่าน อะไรกันเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย เกิดระเบิด เกิดไฟไหม้ อุ๊ย มีสัตว์ประหลาดออกมาแล้ว เราถูกบุกโจมตี เอาละ เราต้องสวนกลับ โอ้ เป็น action เหรอ กดได้เองด้วย การจัดการจัดการ มีค้างได้ไหม โอ้ได้ได้ กดจิ้มค้างเพื่อโจมตีได้นะคะ ปึ๊บ ไป เก็บให้เรียบ
There are too many of them, Len.
ออกมา กันอีกแล้วโอ้โห
Let's take them out by using our skills.
ลองใช้ skill ดูดีกว่า
What's going on?
ไม่ เพิ่มพลังโจมตี เอาล่ะ โอ้ มีสายแท้งมาช่วย ไป ลุยกัน ต่อเลย
I leave it to you, Cade.
โอ้ โอ้ อะไรเยอะแยะ เพิ่มพลังโจมตีก่อนแล้วค่อยบู๊ โอ้ย skill หมูนี่นะ skill นี้ นี่ ระหว่างที่เรา cooldown skill แล้วก็จิ้มปุ่มโจมตีค้างไว้ยาวๆได้เลย โอ้โห มันบุกกันมา แบบไม่หยุดอ่ะ โอ้โห สวยภาพสวยมากเลย โอ้โห มือถือจะระเบิดไหม สวยมาก สวยมาก อย่างนี้ต้องหามือถือแรงๆสักเครื่องนะคะ
I see the destruction stone!
ถ้าจะเล่นเกมนี้ป่ะ
It's over.
บู๊กันต่อ บู๊กันต่อ ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะ ตามเจ้าพวกสัตว์ประหลาดไม่ได้แล้ว เราต้องกดอะไรเนี่ย เขาบอกว่าเป็น smart key นะคะ แตะแล้วจะดำเนินการทำ quest แล้วก็ต่อสู้โดยอัตโนมัติ อ๋อ ก็จะเป็นระบบ auto นั่นเอง เอาล่ะ ไปเลย เมื่อเราเปิดระบบ auto แล้วนะคะ เออ ตัวละครของเราก็จะไปยังเป้าหมายให้โดยอัตโนมัติ นี่ รวมทั้ง auto การโจมตีด้วย auto skill ด้วยไหม เขาไม่ auto skill ให้เรานะ เราต้องกดเอง เดี๋ยวเพิ่มพลังโจมตีก่อนทีนึง แล้วก็ ตูม อะไรกัน ไม่โดนเหรอเนี่ย เอาละ อุ๊ย รู้สึกว่าจะตีไม่เข้าอ่ะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เราจะต้องใช้ ultimate นะคะ เพื่อกำจัดเนสกิน ตูม เรียบร้อย
We need to hurry!
ไปรีบไปต่อ อุ้ย มันอยู่ทั่วเมืองไปหมดเลยอ่ะข้างๆนี่ก็
Thank goodness I'm not too late.
มี โอ้ เรามาถึงนี่แล้ว โอ้ ตรงกลางเมืองมีผลึกอะไรไม่รู้
Dangerous here. Let's get you out of here.
ต้องหนีแล้ว แต่ไม่ทัน มีกากอยมาก่อน โอ้ กากอยจะมาเอาผลึกคริสตัลอันนี้
Oh no!
โอ้ อุ๊ย ดีมากเลยอะ มีภาษาไทยนะคะ คือเราได้ซึมซับบรรยากาศแล้วก็เนื้อเรื่อง เดี๋ยว
This is the power of a monster corrupted by the Destruction Stone.
โจมตี auto ได้ เดี๋ยว หลบด้วย ต้องคอยหลบ skill นิดนึง นั่นไง ถ้าเรากด auto เราจะ skill ไม่ทัน หลบ skill ไม่ทัน แย่แล้ว แย่แล้ว ทำไม คือเหมือนกับ เขาไม่ให้เรา ไม่ให้เราหลบ <laughs> คือ เจ้ามังกรตี skill โลมาก โอ้ย ตอนนี้ตัวละครเราสลับเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ เป็นเจ้าตัวแท้ง อุ้ยดีอะ มาลอง skill ของตัวแท้งดูบ้าง
Destruction Stone.
ใช้ ultimate
Ultimate attack! Golden Drake Barrage!
โอ้ เราสามารถควบคุมตัวละครตัวอื่นๆที่อยู่ในทีมได้ทั้งหมดเลยด้วยนะ หรือว่าจะสลับตัวหลักที่จะออกมาช่วยต่อสู้ก็ได้นะคะ มีกดธงนี้ด้วย อ๋อ เคลื่อนย้ายการควบคุมอัศวินก็จะเป็นการกดปุ่มที่ธงนี้ได้เลย เดี๋ยวจะตายแล้วเนี่ย
Let's retreat for now and call the captain.
We can't. There's still many who haven't evacuated.
โอ้
It can't be helped, Len. We need to...
เดี๋ยว เพื่อนเพื่อนไม่ต้องตามเราก็ได้ เดี๋ยวได้อันติของอีกตัวนึงมาแล้ว
This'll sting a bit!
อ๋อ ของตัวนี้นี่แหละ แต่เดี๋ยวเราจะตายแล้ว เออ อุ๊ย โชคดี มังกรมันตายไปก่อน มันมาก แต่จริงๆ น่าจะเป็นไปตามเนื้อเรื่องเนาะ อ่า เด็กคนเมื่อกี้ รู้สึกว่าเขาจะมีพลังวิเศษอะไรแน่ๆเลย ดูสิ มีแสงวิ้งวัง โอ้ มาแล้ว โอ้โหย พลังสุดยอด คือแค่ยกมือโบกปุ๊บทีเดียว ตากอยตายเรียบร้อยเลยนะคะ
No way! Did you just neutralize the power of destruction?
โอ้ นี่คือพลังแห่งการชำระล้าง
Who are you?
ไปกันนะ โอเคไป ลุยกันลุยต่อลุยต่อ
Fine. All you remember is your name?
อ๋อรู้สึกว่าจะสูญเสียความทรงจำไป
And how did you neutralize the power of destruction?
เรารู้แต่ว่าเขาชื่อ เฟเน่นะคะ
I just...
โอ้ย เวลาเล่นนี่ก็จะมีเนื้อเรื่อง แล้วก็ทำตามภารกิจ ของเนื้อเรื่องไปได้เรื่อยๆ
I'll be at the festival.
ไป อยากเข้าเมืองแล้ว อ่า ในที่สุดเราก็มาถึงจัตุรัสใจกลางเมืองนะคะ โรเซนบอม
Goodness, Len!
โอ้ย บัน นี่น่ารัก
Come take a look at what I've got.
บันนี่ชื่ออลิส
Oh, Alice.
นะคะ
I'm sorry, but I'm not really in the mood right now.
หมุน จอได้ไหม จะแวะไปหาบันนี่
Tell you what, I'll give you one as a free gift.
เฮ้อ
Promise to visit often?
แวะ แวะจอดตรงนี้เลยได้ไหม โอ้ เราสามารถมาฝึกอะไร ตรงร้านนี้ได้ด้วยเห
You can visit the shop by tapping the shop icon on the top left of the main.
รอ โอ้ ที่อลิสอยู่นี่ คือร้านค้านะคะ
I've prepared a gift in the summon shop that Ethella runs.
ร้านค้านี่ เราสามารถเข้ามาที่ร้านค้าใบเรียก
Shall we visit the summon shop? Tap on the hero summon
Curious about your
เมื่อแตะ
button to summon
fate.
ปุ่มตรงนี้จะเป็นการเรียกอัศวิน
heroes.
โอ้ จะเป็นเหมือนลูกแก้วแบบหมอดูอะไรอย่างนี้
Usually you need to spend rupees.
ตอนนี้เขาให้เรา
Visit in the house just this once.
สุ่มหาอัศวินได้หนึ่งครั้งฟรี
In return, tap the buy button to see the
สุ่มเลยสิ ว้าว เอฟเฟกต์มันช่างสุดยอด ปึ๊บ โอ้โห
This is the cute and modest fighter. Check.
ได้สาวน้อยคนนี้มาเฉิงเฉิ ง
You can exit the shop by tapping the home button. Visit our shop often from now on.
โอเค ถ้าเราแตะปุ่มที่ Home นี่ก็จะเป็นการออกจากร้านค้านะคะ ได้ ตัวละครมาใหม่เพิ่มขึ้นอีกสองตัว อันนี้ก็คือรางวัลล็อกอินรายวันนะคะ วันแรกเราจะได้ทับทิมหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้น วันที่สองจะได้แผนที่ แผนที่นี่เขาเอาไว้ทำอะไรอะ่ะ โอ้ เป็นตั๋วสำหรับการเข้า field ล่าสมบัตินะคะ อ๋อ วันที่สามเป็น potion วันที่สี่หินอัปเกรดหายาก วันที่ห้าเป็นทอง วันที่หกเป็นโทปัส วันที่เจ็ดตั๋วเรียกอัศวินสิบ ครั้งนะคะ แล้วก็จะวนไปอย่างนี้เรื่อยๆเลย ยี่สิบแปด วัน พอถึงวันที่ ยี่สิบแปด นี้จะได้ใบเรียกอัศวินในตำนานด้วย ก็คืออัศวินที่เป็นขอบสีแดงๆที่หายากๆนั่นแหละ แล้วก็รางวัลต่อไปนะคะ เป็นเช็คชื่อพิเศษของหัวหน้ากองทหารรับจ้างคนใหม่ เจ็ด วัน อันนี้เป็นล็อกอิน เจ็ด วันนะคะ วันแรกได้ทอง ห้าหมื่น ตำลึง วันที่สองได้ตั๋วเรียกอัศวินสามดาวนะคะ วันที่สามได้ตั๋วเรียกอุปกรณ์ วันที่สี่ได้ตั๋วเรียกสัตว์เลี้ยง วันที่ห้าได้แผนที่ วันที่หกได้รูบี้สองร้อยนะคะ แล้วก็วันที่เจ็ดเราจะได้รับใบเรียก ใบเรียกอะไรเนี่ย คาริน อู้ เป็นอัศวินหญิงในตำนานเลยนะคะ อัศวินแสง แล้วก็มีพวกแพ็กเกจต่างๆนะคะ ขาย นี่ไง กิจกรรมเติมเงินครั้งแรก แล้วก็มีพวกแพ็กเกจพรีเมียมต่างๆนะคะ ที่ เอ่อ เป็นการซื้อ รูบี้ในเกมนี้ แล้วก็มี โอ้ มีแพ็คหลายแพ็คเลยเพื่อนๆ มาดูกันได้ พวกแพ็คเติมเงินนี้จะทำให้เราเล่นเล่นง่ายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า ดูซิว่าเกมนี้มีระบบอย่างอื่นอะไรบ้าง ตอนนี้ เอ๊ะ
I didn't do anything wrong.
เรามาเจอใครอีกแล้ว
Ah.
ชอบตรงฉาก cutscene นี่แหละ ภาพสวย จริงๆ ภาพที่เราเดินเล่นนี่มันก็คล้ายๆกับฉาก cutscene นะ แต่ว่าความละเอียดความชัดนี่จะน้อยลงไปสักนิดนึงแค่นั้นเองนะคะ อ่า ไป ไปลุยไปลุย เอ๋ ในช่องจดหมายมีของด้วยนะคะ ตอนนี้มีรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้าแน่นอนเพื่อนๆก็ได้ทุกคนนะคะ ได้ใบเลือกสัตว์เลี้ยงอัศวิน ปูริ ปูริเหรอ เอาสิ เอ้ย เป็นเจ้าเห็ดนี่เอง <laughs> อันนี้คืออัศวินเหรอ โอเค มา ปิดหน้าจอ แล้วก็มีไอเทมการเงินด้วย พวกที่เราได้รับมานะคะ แล้วก็มีถุงมือ ได้ถุงมือมาข้างหนึ่ง <laughs> โอเค แล้วก็มีกิจกรรมอย่างอื่นที่ให้เพื่อนๆเข้ามา เข้ามาเข้าร่วมได้อีกนะคะ คือถ้าผูกบัญชีปุ๊บแล้วเนี่ยจะได้รับ รูบี้ เก้าสิบ ชิ้นนะคะ ช่องทางการผูกบัญชี ไอ ดี ของเกมเนี่ยก็จะผูกได้กับ อีเมล Google ไอ ดี หรือว่า Facebook ไอ ดี ก็ได้นะคะ นี่เลย อ๋อ ช่วงนี้ มีกิจกรรมเพิ่มอัตราด้วย อัตราการปรากฏตัวของผู้พิทักษ์สมบูรณ์แบบนะคะ รูดี้ แล้วก็ทรราชสไปซ์ อ๋อ จะเป็นเหมือนกับตู้กาชาที่โอกาสในการได้รับฮีโร่เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง โอ้โห โอ้โห รับเงินกับรูบี้ทั้งหมดก่อนเลย เผื่อว่าเราจะไปสุ่มที่ไหนกันได้นะคะ เมนูของเกมนี้ เมนูหลักนี้จะอยู่ทางมุมบนซ้ายมือนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วเราก็จะได้เจอกับนี่เลย หัวข้อย่อยๆ หรือว่าพวกฟังก์ชันต่างๆในเกมนะคะ หัวข้อแรกหัวข้ออัศวินนะคะ ก็จะเป็นตัวละครที่เรามีอยู่นะคะ แล้วก็รายละเอียดของตัวละคร ความสามารถ การอัพ skill ศักยภาพ หรือการจัดการใส่ติดตั้งอุปกรณ์ หรืออัพเกรด skill อย่างอื่นอีกหลายๆแบบนะคะ นี่เลย แล้วก็ช่องกระเป๋าของเราตอนนี้ ไม่มีของอะไรเลยหรือ <laughs> โอเค เมื่อกี้เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บของมาอีกทีนึงนะคะ เกมนี้นี่ก็จะสามารถอัพ skill ได้นะคะ จัดทีม แล้วก็อัพเลเวลของตัวละครเพิ่มพลัง boost เข้าไปอีกนะคะ แล้วก็มีหมวดหมู่สัตว์เลี้ยงที่มีสัตว์เลี้ยงหลากหลายอย่างเลย สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ย ค่า status ของแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อเรากดใช้แล้วเนี่ย เราจะได้รับในส่วนของนี้ด้วย เป็น skill active นะคะ จาก พวกสัตว์เลี้ยงของเราหลายๆตัวเลยเนี่ยนะ ก็จะมีช่วงระยะเวลา cooldown skill ของแต่ละตัวนะคะ บางตัวเนี่ยก็จะช่วยฟื้นฟู เอช พี ต้านทานความเสียหายต่างๆนะคะ อัตราบล็อกหรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพหลากหลายแบบ ซึ่งแตกต่างกันไป สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวนี้ก็น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย คือเจ้าเห็ดนี้ไม่ใช่สัตว์ขี่นะ ตอนแรกเราคิดว่าเป็นสัตว์ขี่แต่ไม่ใช่เป็นสัตว์เลี้ยง อืม เอามาเลี้ยง แล้วมีสัตว์ขี่ไหม หาก่อนนะ ไม่มีไม่มี เกมนี้เราต้องเดินด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ <laughs> แล้วก็มีหมวดหมู่ในการผสม ผสมหินวิญญาณ หินวิญญาณสัตว์เลี้ยง แล้วก็หินวิญญาณแปลงสัตว์เลี้ยงอีกทีหนึ่งด้วย มีการจัดอันดับนะคะ ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดได้เพราะว่าเราจะต้องเก็บเลเวลไปก่อน เพื่อที่จะเปิดฟังก์ชันนี้นะคะ มีระบบกิลด์ระบบ add เพื่อนได้ด้วย การสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็มีหมวดหมู่กิจกรรมที่ให้เราเข้าร่วม มี mission ต่างๆ mission ของเกมนี้นะคะ ก็จะมีทั้ง mission รายวันนี่ที่ให้เราไปล่าสมบัติไปผจญภัยต่างๆนะคะ การซื้อของแล้วก็การเข้าร่วม arena รวมถึงมี mission รายเดือนด้วย การหาเงิน การผจญภัยนะคะ การตีดาบ การเข้าร่วม arena เหมือนกัน แล้วก็มี mission บรรลุเป็น achievement ด้วยนั่นก็คือ เราจะต้องพยายามรับถ้วยรางวัลให้ได้เยอะๆนั่นเอง เอาล่ะ ไป ดูซิว่า ร้านค้าเนี่ย อืม การสุ่มของเกมนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน มีการสุ่มอัศวินที่เราลองกันไปแล้วเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีการสุ่มอุปกรณ์ แล้วก็มีการสุ่มหาสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ไปดูอัศวินอีกที เราจะสุ่มได้อีกทีนึงไหม เอ้ย ไม่มีตังอ่ะ เดี๋ยวต้องไปหาตังก่อน แล้วก็มีร้านค้า costume ด้วย เฮ้ย ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยดิ นี่ไง โอ้ก็จะเป็น costume ของแต่ละตัวละครนะคะ เฮ้ย มีหลากหลายแบบเลย นี่ แล้วก็มีร้านค้าสารพัดสิ่ง
New items.
อันนี้จะเป็นร้านค้าเหมือนกับร้านค้าชั่วคราว ที่เขาจะอัปเดตของมาเรื่อยๆนะคะ <laughs> คนขายน่ารักมาก ถ้าเพื่อนๆชอบเกมแนว RPG นะคะ แนวแบบว่ากึ่งๆแอคชั่นอย่างเงี้ย สามารถเปลี่ยนตัวละครนะคะมาช่วยสู้ได้ แล้วก็ได้ผจญภัย มีเนื้อเรื่องมีฉาก cutscene สวยๆนะคะ ก็ดาวน์โหลดเกมนี้มาลองเล่นกันได้นะคะ นี่เลย Seven Knights สอง อืม ไปละ เดี๋ยวเราไปเล่นต่อแล้ว วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Having fun, huh?
โอ้ย ผู้สวย